Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของท่านนะครับกับรายการอิสลามสู่ความสำเร็จ เราพบกันเป็นประจำนะครับช่วงเย็นวันอาทิตย์กับช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นะครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV เรายังอยู่ในช่วงของอิสลามสู่ความสำเร็จช่วงแขกรับเชิญพิเศษซึ่ง ในวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลที่ถือว่าประสบความสำเร็จ ในด้านของธุรกิจ เกี่ยวกับการศึกษา ท่านนี้ ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่ในแวดวงของธุรกิจการศึกษามาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 16 ปีแล้วครับ สังคมมุสลิมพี่น้องมุสลิมท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จัก ท่านผู้นี้แล้วก็เป็นได้นะครับแต่ว่าภูมิหลังหรือว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ ท่านผู้นี้เนี่ยหลายคนรวมทั้งผมเองก็ยังจะไม่มีข้อมูลหรือว่ายังไม่เป็นที่รู้จักกันดีเพราะฉะนั้นเราจะไปคุยกันกับแขกรับเชิญท่านนี้ว่าเบื้องหลังของความสำเร็จที่ทำให้ท่านได้อยู่ใน แวดวงของธุรกิจการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่ยังไม่มีมุสลิมท่านใดนะครับ เข้ามาบริหารงานหรือว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในด้านนี้เลย ถือว่าท่านเป็นท่านแรกเลยด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญท่านนี้ครับคุณสวาสดิ์ มิตรอารีหรือว่าคุณอันวัดมิตรอารีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
ต้องขอบคุณคุณอันวาหรือว่าคุณสวาสดิ์มากนะครับวันนี้ที่ได้สละเวลา มาร่วมกับรายการอิสลามสู่ความสำเร็จวันนี้ คุณสวาสดิ์ มิตรอารีท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านเป็นประธานสถาบัน Smart Brain แห่งประเทศไทย ซึ่งก่อนที่จะไปคุยเรื่อง Smart Brain
ครับ
อยากจะคุยเรื่องประวัติอยากจะคุยเรื่องภูมิหลังอยากจะคุยเรื่อง ชีวิตในวัยเด็ก คือก่อนที่จะมาถึงในเรื่องของสถาบัน Smart Brain หรือว่าเป็นสถาบันด้านเกี่ยวกับการทำการศึกษา พัฒนาในเรื่องของ
เป็นระบบแฟรนไชส์
ระบบแฟรนไชส์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันรายละเอียดตรงนี้แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ย
ครับ
ว่ามาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ไฮไลท์ที่น่าสนใจมากคือว่า ภูมิหลังตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยคืออยากทราบว่าคุณสวัสดิ์หรือว่าผมเรียกคุณอันวัฒน์ดีกว่า คุณอันวัฒน์ เดิมทีเป็นคนจังหวัดไหนคนกรุงเทพหรือเปล่าฮะหรือว่า
บ้านเกิดผมอยู่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับ
อืมครับครับ
ครับ ก็ ตอนเด็กๆก็เรียนที่ปากพยูนนะครับอยู่ อนุบาลจนถึงป .4
ครับ
แล้วก็มาเรียนป .5 ถึงมศ 5
อืม
ที่นครศรีธรรมราช
โอ้ย้ายจากปากพยูนจากพัทลุงมาอยู่ที่นคร
ครับเพราะว่า คุณป้ามาพี่สาวของคุณพ่อก็ มาตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อ๋อ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เรียนปริญญาตรีเรียนเมืองนอกก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วอยู่นครจบ มัธยมปลายที่นครแล้วก็ไปต่อปริญญาตรี
มัธยม ที่รามคำแหง
อ๋อมาต่อรามคำแหงย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ
มาต่อที่กรุงเทพย้ายมาอยู่กรุงเทพ เรียนอยู่3 ปี ก็ไปเรียน
3 ปีรามคำแหงนี่ไม่ธรรมดานะปกติรามคำแหงเขาเรียนกัน4-5 ปี
ครับ
โอ้ครับ
ก็ ชอบเรียนชอบอ่าน
ครับ
เรียนแล้วก็หลังจากจบปริญญาตรีรับปริญญาปี19219ถึง20ก็โอ้ตั้ง
ประมาณสัก35 ปี36 ปีที่แล้ว
35 ปีนานแล้วครับ
ครับครับ
แล้วก็จบรามคำแหงเสร็จเนี่ย ก็สอบทำงานสอบปลัดอำเภอ
สอบเป็นข้าราชการ
สอบเป็นข้าราชการเป็นความฝันของคนต่างจังหวัด
อืมใช่ใช่ใช่
คือพ่อแม่พยายามให้ลูก
ครับ
เป็นข้าราชการอย่างน้อยก็เวลาไม่สบายก็ใช้สวัสดิการของรัฐบาลได้
อืม ครับ อืม
สอบปลัดอำเภอ
ครับ
ตอนนั้นมีการเปิดนักเรียนนายร้อยตชด สมัครได้หมด
คือพูดง่ายๆว่าอะไรที่เขาเปิดสอบที่เราไปสอบนี่ติดหมดเลย
ครับเต็มหมดเต็มหมดคือ
อัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ
ตชดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นไม่มีใครไปสมัคร
ตชดนี่หมายถึงถือปืน
สาม ถือปืนตำรวจตระเวนชายแดน
ไป อ๋อตำรวจตระเวนชายแดน
ถ้าไปสมัครได้ทันที
ครับ อืม
ก็หมายความว่าถ้าไปสมัครก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็มาที่ สำนักงานวางแผนแห่งชาติโดยสำนักนายก
ครับ
สอบสัมภาษณ์ผ่านหมด
อืม
ก็คือผ่านหมดเพราะตอน ไม่รู้เราอาจจะ อ่านหนังสือเยอะข้อมูลเยอะ
ครับ
แล้วก็ สอบได้ทำดีละ
เรากำหนดไว้ด้วยว่านั่นนะว่าจะให้ผ่านไปถึงจุดนั้นได้
ให้ถึงจุดนั้นได้ แต่เวลาเอาเข้าจริง
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอา
โอ้โห
มัน คือตอนสอบปลัดอำเภอได้เวลากลับไปที่ปากพยูนเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลย
เป็น Talk of the Town เลย
เป็น Talk of the Town ทุกคนโอ้โหปลัดอำเภอปลัดอำเภอแบบ
อื ม ครับครับ อืม
มันมีความรู้สึกว่าเราเป็นจุดเด่น
ครับ
ของตัวอำเภอคือในปากพยูนเนี่ยคนที่สอบปลัดอำเภอเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นผมรุ่นแรกก็ได้ที่สอบได้
อืม
มีอยู่3 ท่าน
ครับ
ที่เหลือไม่เอาแต่ผมไม่เอาคนอื่นก็เอาหมด
ไม่เอา เดี๋ยว ที่ผมสงสัยคือว่า ความใฝ่ฝันของคนในพื้นที่หรือว่าของพี่น้องชาวปากพยูนก็ดีหรือว่าคนในครอบครัวเองอยากจะให้เราเป็นปลัดอำเภอ อยากจะให้ลูกอยากจะให้คนในครอบครัวได้เรียนสูงๆเพื่อเป็นข้าราชการ
เป็นเจ้าคนนายคนใช่ไหม
ทีนี้ ภูมิหลังหมายถึงว่าพื้นเพครอบครัวเนี่ยมีอาชีพอะไรฮะตอนนั้น
ครับ แต่คือ คุณพ่อคุณแม่ผมคือป๊ามะเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็น ค้าขาย
อ๋อเป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้าเราซื้อสินค้า
ครับ
แล้วก็เราก็ลงทุนให้กับคนปากพยูนเป็นเมืองที่อยู่ มีทั้งทะเล
เมืองชายฝั่งว่าไง
เมื องริมทะเลสาบ
ครับ
มีทั้งอาหารทะเลมีทั้งสวนยางพารา
อืม
มีไก่มีทุกอย่างเนี่ย
ครับเขาบอกว่าปากพยูนนี่เป็นพื้นที่ที่นะที่สัตว์น้ำอร่อยที่สุดเพราะว่าเป็น
นั่นสองน้ำ
สองน้ำน้ำเค็มกับน้ำจืดมาผสมกัน
ครับครับ
อืม
ทีนี้พ่อป้าก็ซื้อกุ้งซื้อปลา
ครับ
เราต้องตื่นตี 5ตลอดหลังจากซุโบเสร็จก็
อืม
คือ
เพื่อต้องเริ่มทำงานกันแล้ว
บังคับกันแล้วล่ะต้องขนเอาเข็นเข่งไปวันนี้ไปตั้งเข่งไปวัดเริ่มชั่งกุ้งใส่กุ้งใส่น้ำแข็ง
ครับ
เริ่มฝึกแต่เล็กเลย
อืม พูดง่ายๆประสบการณ์ด้านการค้าขายคือคร่ำหวอดอยู่ในเรื่องของการตลาด
คือเหมาะเกิดขึ้นมาตื่นขึ้นมาเช้าๆเนี่ยก็เห็นแล้ว
อืม
นี่คือการซื้อขายนี่คือการ
ครับ
ตอนเย็นก็ซื้อยางเสร็จก็มาตีขี้ยางแยกขี้ยางซื้อหวายคือมัน
อืม
เป็นค้าขายตลอดเวลา
คุณวัดเป็นมีพี่น้องกี่คนฮะ
มี8 คนครับ
เป็นคน
ผมเป็นผู้ชายคนโตคนเดียว
คนผู้ชายคนโตคนเดียวอ๋อครับ
ที่เหลือน้องสาวหมด แต่น้องสาวก็ทำงานกันตลอดยิ่งเหมือนผู้ชายเหมือนกัน
อืม พูดง่ายๆว่าคือสมาชิกในครอบครัวทุกคนมีหน้าที่รับมอบหมาย
มีหน้าที่กันหมดครับ มีหน้าที่ คนหนึ่งไป
อืม
ชั่งกิโลอีกคนหนึ่งไปขายของกับมะที่ตลาดนัดอีกคนหนึ่งมาจดบัญชีอีกคนโอ้ทุกคน
ครับ ครับ
เป็นนักธุรกิจหมดเลย
คือทุกคนไม่ได้อยู่นิ่ง
ไม่ได้อยู่นิ่ง
ขยับเขยื้อนมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราตระกูลเราค่อนข้างเร็วเวลาทำอะไรจะเร็ว
ครับ อืม
สมองหมุนเวียนตลอดเวลา
ครับ
alert ตลอดภาษาบอกว่า
ครับ
alert ต้อง alert ถ้าไม่
ครับคือตื่นตัวตลอดเวลา
alert ไม่ได้ ถ้าไม่ alert เดี๋ยวจะมีเสียงข้างหลัง
ทีนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้เมื่อสอบ
ทำไมช้าทำไมช้า
เป็นปลัดอำเภอหรือว่าสอบเป็นกรมพัฒน์อะไรต่างๆสอบได้เต็มไปหมดเลย
อืม
และอะไรทำให้ ไม่ตัดสินใจตัดสินใจไม่เอา แล้วเมื่อไม่เอาแล้วเกิดชีวิตเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
คือ วัยเด็กเนี่ยเราผมสั้น
ครับ
ผมสั้นใส่กางเกงหลวมกางเกงขาสั้นไม่เคยเห็นใส่กางเกงขายาวพอดีมันมีพรรคพวก ญาติญาติที่เขามาจากเมืองนอกมาจากสวีเดนเขาก็มา
อ๋อครับครับ
โอ้ยืนผมยาวใส่กางเกง ขายาวรัด
ครับ
มันมีความรู้สึก
เป็นทรงเดฟนะความรู้สึกเราเหมือนกับว่าเอออยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง
ทรงเดียวโอ้โห อยากจะเป็นอย่างนั้นอ่ะนี่คือใช่อ่ะนี่ความใฝ่ฝันของเราอ่ะ
อืม ความรู้สึกในยุคนั้นนะตอนนั้นนะ
ยุคนั้นตอนนั้นเป็นวัยนั้น
อืม
เขาถามเขาไปด้วยได้ไหม
โอ้อยากจะไปเลยนะว่างั้นอืม
อยากจะไปเลยไม่สนใจแล้วทุกอย่าง
ไอ้ที่ว่าสอบเสิร์ฟได้ทิ้งไว้ก่อน
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน
อืม
อยากจะเป็น เอาเป็นแบบเขาบ้างวะเอาอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็ไปบอกทางบ้านป้าบอกเอางั้นเหรอ
ที่บ้านไม่ช็อกเลยนะอย่างนั้น
ช็อกช็อกช็อก
ช็อกมากเลยนะ
แต่ว่าไม่รู้ทำกันไม่ได้แล้ว
อืม
คือ อาจจะว่าทางบ้านป้าอาจจะให้เสรีภาพทางการคิด
อ๋อครับครับ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เราถึงเกิดไอเดียทุกอย่าง
ครับ ครับ
สอน ไม่ได้บังคับให้คิดอะไร
อืม
นะครับ ก็ลุยไปเมืองนอกก็ไปก็ไปเอาไป
ไปแล้วตอนนั้นคือพูดง่ายๆว่า
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยแล้วสตางค่าตั๋วเครื่องบินนี่เราหาเอง
ไปแบบ ไม่ หมายความว่าถ้าเป็น ปัจจุบันว่า โยนตังค์ให้มึงไปเรื่องของมึงใช่ไหมแต่นี่คือ
อ๋อครับครับ
พูดแบบ
ใจก็ไม่อยากจะให้ไปแต่ไม่อยากจะบังคับลูก
ไม่อยากให้ไปอ่ะ ไม่อยากจะบังคับลูกก็
อืม
ตอนไปขึ้นรถไฟที่สถานีหานทองปากพยูน
ครับ
คนแก่ๆมาส่งร้องไห้กันยืนสถานี
มาส่งกันเกือบทั้งปากพยูนเลย
เกือบทั้งปากพยูน
ทั้งหมู่บ้านนะมากันหมดนะอ๋อ
เอาตังค์มาให้คนละ5 บาท10 บาท5 บาท10 บาท
อ๋อ
แกะเอาตังค์มาให้กัน เป็นภาพที่แบบยังอยู่ในความทรงจำเลย
คือว่าพ่อลูกหลานคนเดียวเดินทางไปยุโรปไปต่างประเทศ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องเกิดขึ้นง่ายๆนะในสำหรับในคนในยุคนั้นนะ
มันไม่รู้ไปแล้วกลับมาตอนไหนหรือเราไปแล้วเขาจะลงหลุมไปแล้วยัง
ใช่ใช่ฮะ ครับ
เราจะเอาไงไม่รู้ก็เลย มีความรู้สึกว่าต้องมาส่งอ่ะ
อืม
แล้วอาจจะเป็นครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ ช่วยเหลือคนอื่นเยอะ
ครับครับอืม
เวลาแล้วก็ พี่น้องก็มากันเยอะมาส่งรถไฟจอดปกติ5
ครับ
นาทีจอดตั้ง10-15 นาที
จอดเพื่อให้เราลากันก่อน
เพื่อให้เวลาเราไม่ขึ้นนะ
โอ้ครับครับ
<laughs> คนก็งงกันหมด ก็มา พอบินไปต่างประเทศเนี่ย
อืม
พอไปถึงอยู่ที่นั่นสักเดือนหนึ่งสวีเดนเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เรามาทำไม
คิดผิดว่าบอกรู้สึกเพิ่งจะรู้สึกว่าคิดผิดแล้ว
คิดผิดแล้ว
โอ้
เชื่อป้าก็ดีนะ
ครับ
เชื่อผู้ใหญ่ก็ดี
อืม
แต่เดินหน้าป้าบอกว่าเดินหน้าแล้วห้ามถอยหลัง
โอ้ห้ามห้ามคือเกียร์ถอยหลังพังแล้ว
ห้ามถอยหลัง ไม่มีใส่เกียร์ห้ามใส่เกียร์ถอยหลัง
โอ้อืม
ไปก็ไปเลยไม่ต้องกลับมาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่ได้ดีไม่ต้องกลับมา
ครับ
นี่
นี่คือคำแนะนำของผู้ใหญ่ที่บ้าน
คือการขีดเส้นให้เดิน
อืม
เขาเรียกทุบโต๊ะเลย
ทุบหม้อข้าวแตกแล้วห้ามห้ามกลับแล้วไปก็ไปเลย
ไปก็ไป
ครับครับ
ก็เดินทาง
อุปสรรคเยอะไหมฮะช่วงนั้น
ผจญภัยไป6 ปีเนี่ย
6 ปีนี่อยู่ที่สวีเดนทั้งหมดฮะ
อยู่ที่สวีเดนใน3 เดือน
อ๋อ
แล้วก็นั่งรถไฟมา ผ่านเยอรมันผ่านลักคือผ่านมาเยอะ
อืม
แล้วก็ถึงอังกฤษกว่าจะเข้าอังกฤษได้เนี่ยก็ มีเรื่องตื่นเต้นในชีวิตก็มีอีก
พอจะเล่าได้ไหมฮะตรงนี้
คือ ครับ คือตอนขึ้นรถไฟเนี่ยเราก็
ครับ
ตอนนั้นเพื่อนมาส่งเนี่ยก็มาตัวคนเดียว
อืม
มาตัวเราก็ตัดสินใจแล้วเดินทางก็เดินข้างหน้าข้างหน้ามาแล้ว
ครับ
ก็ซื้อขนมปังมา1 ปอนด์
ครับ
ซื้อแยมมา1 กระปุก
ครับ
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรถ้าหิวอะไรก็ใส่ทีละแผ่นทีละแผ่น
คือที่ซื้อมาเนี่ยเจตนาเป็นเสบียงสำหรับเราเอง
<laughs> เป็นเสบียง
ครับ
ในการเดินทางเพราะตังค์ในกระเป๋ามีอยู่ประมาณ200 US
อ๋อครับ
ไปอีกหลายปีอ่ะ
อืม
ไปอีกหลายปี200 US เนี่ยประมาณสัก 5,000 บาท
ตอนนั้น25 บาทนะเหรียญหนึ่งครับ
ตอนนั้น 5 บาท พอมันสักรถไฟออกก็เริ่มหิวแล้ว
เริ่มกินแล้วนะ
เริ่มกินแล้วเริ่มกินมันเป็นบรรยากาศที่ดีนั่งรถไฟแล้วกิน
ครับ ครับ ครับ
ก็เอาสักแผ่นมา พอใส่ปากเห็นตรงนั่งตรงข้ามมันมีมันคล้ายที่นั่งมันนั่งตรงข้ามกัน
ครับ
คนนั่งข้างๆกับผมมันก็ยาวหน้าตาเป็นฝรั่ง ไม่รู้จัก
อืม
แต่เขามองด้วยสายตาว่า
เขาหิวแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
อยากกิน <laughs> ครับครับ
ขอกินด้วยได้ไหมเนี่ย ไอเราก็ ความรู้สึกว่า เอ้ยเขาก็หิวนะ
อืม
ก็เอายื่นให้ไปหน่อย ยื่นให้เนี่ยพอใส่เข้าไปเขาใส่ไป เขารับได้ทานไปเนี่ยครึ่งปอนด์
กินมากกว่าเราอีกนะโอ้
<laughs> ไอ้แยมเนี่ยเกือบหมดเลย
แล้วเดินทางนานนะจากตรงที่พื้นที่ที่เราขึ้นรถไฟไปถึงปลายทางจากต้นทางปลายทาง
ถ้าจากสวีเดนเนี่ยมันต้องนั่งผ่านเยอรมันคือออกจากนั้นประมาณบ่ายสาม
ครับ
มาถึงเยอรมันรถไฟธรรมดาเนี่ยนะไม่ใช่
ครับ
ไม่ต่ำกว่า10 10 15 16 ชั่วโมง
อืมครึ่งวันไปแล้วนะประมาณครึ่งวัน
15 16 ชั่วโมง ก็ผ่านเยอรมันผ่านอะไรนะ
ประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะฮะหนึ่งวันเต็มๆ
หนึ่งวันเต็มๆนะหนึ่งวันเต็มก็พอดี1
ครับ
ปอนด์นะแต่เล่นไป
ครับ
คนนั่งข้างๆเล่นไปตั้งครึ่งปอนด์แล้ว
โอ้โห
ไม่เป็นไร ก็คุยไปคุยมามาอย่างไรเขามาจากสกอตแลนด์แล้วนั้นอย่างนี้เขากลับบ้านอะไรก็ว่า
อืม สกอตแลนด์นี่เขาต้องผ่านอังกฤษเหมือนกันกว่าจะถึง
เขาต้องผ่านอังกฤษคือปลายทางเดียวกัน แล้ววันนั้นน่ะผมก็นั่ง
อ๋อ
รถไฟในขบวนที่ผิดด้วย
อ๋อไปผิดขบวนอีก
ไปผิดขบวนอีกไปรถไฟไปฝรั่งเศส
อืม อ๋อ
รถไฟนั่งจาก
ล็อกกำหนดไว้หมดเลยนะมัน
กโคเปนเฮเกนไปฝรั่งเศส
กำหนดไว้หมด
ถ้าไม่เจอคนนั่งตรงข้ามที่ทานขนมปังเนี่ย เผลอๆไปอยู่
ไปฝรั่งเศสแล้วฮะ
ต้องดูไม่ใช่ฝรั่งเศสห้ามเข้าสิเพราะเราไม่มีวีซ่า
อ๋อ
เราไม่มีวีซ่าเรามีวีซ่าเข้าเฉพาะอังกฤษอย่างเดียว
อืม
ก็ถามไปแล้วบอกเราไปอังกฤษเฮ้ยก็นั่งรถไฟนั่งตู้ผิดเนี่ย เขาก็อยากเขาก็พาไปโน่นไปนี่ด้วยกัน
ครับ
ก็กลายเป็นเพื่อนกัน
อืม
พอไปถึง ฮอลแลนด์มันจะมีด่านเพื่อจะลงเรือเข้าไปอังกฤษ
ครับ อืมนั่งต้องนั่งเรือเฟอร์รี่
เรือเฟอร์รี่ข้ามทะเลเหนือเพื่อไปที่อังกฤษ
อ๋อ ครับ
มันจะมีด่าน
ใช้ด่านศุลกากร
ศุลกาก รของประเทศอังกฤษ
ตรวจคนเข้าเมือง
ตรวจคนเข้าเมือง
อืม
ทีนี้ก่อนที่ผมจะไป ถึงด่านนั้นน่ะ10 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยมาใน16 คนขอวีซ่าเข้าอังกฤษ
อืม ที่เข้าอังกฤษ
ไปถึงด่าน ตีกลับหมดไม่ให้อนุญาตหมดเลย
อ๋อเขาไม่รับอนุญาตเข้าหมดเลย
เขาไม่รับอนุญาตหมดเลยเขาเป็นสิทธิ์ที่อนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้ถึงแม้คุณจะมีวีซ่าหรือไม่ก็ตาม
อืม อืม แล้วแต่เขาจะพิจารณา
แล้วเขาจะพิจารณา
ครับ
นี่ทางสวีเดนเขาพวกคนไทยสวีเดนเขาคิดว่าคงไม่ได้ไม่มีทาง
วันนี้ นายสวัสดิ์นายอันวัดนี่ไม่ได้กลับแน่ๆไม่ได้เข้าต้องไงต้องกลับสวีเดนแน่ๆครับครับ
ไม่มีทางไม่มีทาง กลับสวีเดนแน่ๆหรือไม่รู้ไปไหนเราไม่รู้ใช่ไหม อัลฮัมดุลิลลาห์นะอัลฮัมดุลิลลาห์ว่าไปถึงด่านเนี่ยคนที่เราให้ขนมปังเราให้มีความรู้สึกว่าเราต้องให้เขาอะเราอยากใจให้เยอะใจ
ครับ
เขาไปบอกด่านแล้วคนนี้เป็นเพื่อนเขา
โอ้โห
เขาอยากจะพาไปเที่ยวสกอตแลนด์
อืม
นี่คืออัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือการให้นี่จึงนะมันสอนผมว่า
อืม ครับ
คุณมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเถอะครับ
อืม
เพราะการช่วยเนี่ย ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ย
เราต้องให้ต้องตอบแทนให้
ต้องมีการตอบแทนแน่นอน
อืม
แน่นอนเป็นคำสัญญาอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ด้วยบริสุทธิ์นะ
ครับครับ
การตอบแทนมามันเกินอ่ะ เกินกับขนมปังครึ่งปอนด์
อืม ใช่ใช่ฮะ
มันเข้าประเทศได้และอยู่ในประเทศนั้นอีก6
ครับ
ปี
อืม
เป็นการเปลี่ยนชีวิต
ครับแต่พอเข้าไปอังกฤษแล้วปั๊บ เข้าไปอังกฤษแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายเป้าหมายหลักของการไปอยู่อังกฤษเพื่ออะไรฮะ
ตอนนั้น ไปไหนก็ได้ ไม่มีแล้วไม่มีเป้าหมายเลย
ครับ
แต่ อยากจะไป พูดภาษาอังกฤษ
คือ
อยาก
อยาก
จะรู้
พูดภาษาอังกฤษเก่ง
อยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง
แล้วคิดในเรื่องของการเรียนการเรียนต่อ
อยากจะไปเมืองนอกบ้างอยากจะไป มีโอกาสก็อาจจะเรียนต่อ
อืม
ปริญญาโท
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะเราจบปริญญาตรีทางรัฐศาสตร์ไป
ครับ ครับ
แต่พอถึงอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ง่าย
เหตุการณ์มันเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราฝันไว้
ไม่ง่าย ถูกต้องครับค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม อืม
การกินการเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่สูง
กลายเป็นว่าโอกาสจะเรียนน้อยลงก็ต้องไปนั่งทำงานอย่างเดียว
สูงหมด ต้องนั่งทำงานต้องช่วยตัวเองให้ได้
อืม
เพื่อความอยู่รอดต้องช่วยตัวเองให้ได้เราต้องช่วย
ครับ
ในขณะนั้นเราก็ไปหางานทำ ไป ทำงานจ็อบเล็กก็ได้แล้วไปเรียนภาษา
อืม
ตอนเย็น3 โมงถึง6 โมงเรียนภาษาอังกฤษ
ครับ
ตี 5จนถึงเที่ยงคืนทำงาน
โอ้โห
7 วัน 7 คืน
ทำไม่มีวันหยุดเลยนะ
ไม่มีวันหยุดครับ
โอ้โห
ตี 5จนถึงเที่ยง
ครับ
ล้างส้วม
อือหือ
ล้างห้องน้ำ
ทำมาหมดทุกอย่างแล้ว
ปูเตียงปูเตียง
นี่ยังดีนะที่มีประสบการณ์เคยผ่านงานอะไรหนักๆจากที่บ้านมาบ้างไอ้ตรงนั้นถือว่าถ้าว่าไอ้ตรงนี้ที่อังกฤษนี่มันหนักกว่ามาหนักกว่าไหม
มีนะ เบาเบากว่าเยอะแต่มันเป็นงานที่เรา
อ๋อ
เราโตแล้วใช่ไหม
อืมครับครับ
งานที่อังกฤษคืองานใช้แรงงานแต่งานที่บ้านเนี่ยที่ปากพยูนคือใช้ความคิดและเรียนทักษะ
อืมครับ
จากปะจากมะจาก
ครับอยู่อังกฤษ6 ปีเจออุปสรรคเจออะไรที่มันเป็นบทเรียนแก่ชีวิตที่ถือว่าเป็นจุดหักเหหรือว่าเป็นจุดที่ทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มีไหม
คือตอนอยู่ที่นั่นเนี่ยเราก็เช่าบ้านเช่ากับเพื่อนเพื่อน
ครับ
พอถึงเดือนเนี่ยถึงอาทิตย์เนี่ยต้องจ่ายค่าเช่า
เพื่อนจะรับผิดชอบเป็นคนรับเงิน
รับผิดชอบไปก็ให้ไป ปรากฏว่าวันนั้นพอไปถึงบ้านบ้านเนี่ยก็ตีห้ามเข้าห้องเลย
โอ้
ตี ตีไม้
เพื่อล็อกกุญแจไว้เลยข้อของนี่จับโยนออกหมดแล้ว
ล็อก ตีไม้กระเป๋าเสื้อผ้าโยนหมดพาสปอร์ตโยนหมดเลย
แสดงว่าเพื่อนที่เราให้เงินไปนี่เขาหักหลังเราใช่ไหม
เพื่อนไหนกันไปไม่รู้เอาตังค์ไปไหนหมด
เอาไปเที่ยวเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว
เรื่องไปไหนไปไหนหมด
โอ้
ก็ เฮ้ยต้องออกแล้ว ต้องหาที่อยู่ใหม่ต้องเดินต้อง
มีตังค์ติดตัวเยอะไหมวันนั้น
ไม่มีครับ20 ปอนด์ไม่มีอะไรเลยตังค์ประทัง
โอ้ ก็ยังไม่รู้ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกัน
ไม่รู้ต้องไปด่านหน้านี่คือการสู้ครับ คือคุณต้องสู้เวลาคุณอยู่ในสถานการณ์และคุณคิดว่านี่คือบททดสอบ
อืม คิดจะไปมัสยิดไหมวันนั้น
มันอยู่ไกลกันมากเลย
โอ
มันอยู่ไกลกันมากแต่ไปอยู่ที่นั่นมันต้องละหมาดอยู่แล้ว
้ ครับ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหนเลยตรงนั้นเขาเพิ่งไป
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็
นั่นหลังจากอยู่อังกฤษกี่เดือนแล้วคุณอันวาฮะ
เดือนกว่าๆ
โอ
เดือน้กว่าๆไม่รู้ตรงไหนเลย
ยังไม่ทันหายใจหายคอยังไม่เจอเรื่องหนักใจอีก
ไม่รู้ตรงไม่รู้ไปไหนเลยครับ
โอ้โห
พอขนกระเป๋าโยนกระเป๋าออก แล้วจะไปไหนเนี่ย
อืม
เราก็ต้องแบกกระเป๋าแล้วก็เดิน
ครับ
เดินบนถนนเนี่ยเดินเดินแบบหมดอะไรนะ
อืมหมดความหวังอะนะ
หมดความไม่ใช่หมดความหวังคือจะไปไหนจะทำอะไร
อืม
จะกินอะไรจะอยู่ที่ไหนคือ
คือนึกเผื่อไว้หมดเลย
มันเครียดหมดอ่ะ
ครับ
พอเดินประมาณสัก4 โมงเย็น
ครับ
เดินมันต้อง11 โมงนะ11 โมง
เดินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ
เดินเช้าเดินโน่นเดินไปโน่นไปนี่สเปะสปะไปเรื่อย
คือไม่มีทิศทางเอาง่ายๆ
ไม่มีทิศทางไม่มีจุดหมายแล้วข้ามถนน
ครับ
มันจะมีทางม้าลาย
ครับ
พอจะข้ามถนนปั๊บไปถึงจ้าเอ๋กับครอบครัว คนอังกฤษครอบครัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีความหลังที่ดีมากๆเลย
ครับ
ไปเจอกลางทางวันนี้เขาก็ตกใจที่เห็นเราเราตกใจที่เห็นเขา
เราตกใจมากกว่าดีใจด้วย
เราดีใจตกใจด้วย
ครับ
เป็นครอบครัวที่ เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเมื่อตอนเราเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 3เราเป็นนักศึกษารามอยู่
อืม ตอนนั้นเป็นนักศึกษารามอยู่ อืม
ไอ้เราก็อยากพูดภาษาอังกฤษ ก็เจอเขาก็เดินที่สนามหลวงก็ลงไปจริงบ้านอยู่ที่เสียไปแขก
ครับ ครับครับ
จากรามมาก็ต่อรถที่สนามหลวง
อืม
ก็เจอเขาก็ฮัลโหลฮัลโหลเจอคุยไปเรื่อยๆเลย
คือพูดง่ายๆว่าในช่วงที่เป็นนักศึกษาอยู่เมืองไทยเนี่ยตอนอยู่เรียนรามเนี่ยชอบที่จะคุยจะทักชอบจะ take care คนต่างชาติ
ชอบ take care คนต่างชอบเจอใครก็ทักทายไปเรื่อย เดี๋ยวจะไปไหนเราจะดูแลคุณเราไปเป็นเพื่อนคุณได้นะ
อืม อ๋อแล้วพาไปบงไปบ้านเลย
พาไปโน่นพาไปโน่นไปนี่ไปบ้านไปอะไรว่า
พาไปเลี้ยงชงเลี้ยงข้าว อ๋อครับครับ
เกือบ10 กว่าวันนะครับ12 ถึง 15 วัน
อ๋อคนนี้เราเคย take care เขาก่อนแล้ว
ใช่ใช่แล้วเขาก็บินกลับเขาให้เสื้อยืดไปตัวหนึ่ง
ครับ
ก็หลังจากนั้นหายไปเลยตั้งกี่ปี
ครับ ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขาอีกในชีวิต
ไม่เคยคิดเลยครับคิดว่า
โอ้โห
ก็โอเค bye bye เจอกันวันหลังอินชาอัลลอฮ์นะต้องมีโอกาสได้เจอกัน
ครับครับ ครับครับ
ใครจะคิดจะไปอังกฤษล่ะใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ดูแลเขา take care เขาความรู้สึกว่าไอ้เด็กคนนี้มันน่าจะนิสัยดีมั้งไม่เป็นพิษเป็นภัยก็พาไปบ้านก่อน
ครับ
ไปเยี่ยมบ้านแขกไปอาบน้ำกลับมาไปโน่นไปนี่
อืม
ส่งเครื่องบินกลับ
ครับ
ที่ดอนเมืองบินกลับประเทศอังกฤษ
ไปส่งเขาที่สนามบินเลย
ส่งสนามบิน
โอ้โห
ไปรถเขาแหละครับ
ครับ
พอวันนั้นเจอกันที่กลางทางม้าลายพอดีโอ้
ที่ทางม้าลายที่อังกฤษที่ลอนดอนนะตอนนั้น
อัลฮัมดุลิลละห์จ้าเอที่ลอนดอนเลยเจอแล้ว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ยังไงนะ
<laughs> นะอัลฮัมดุลิลละห์นี่เขาเรียกว่าอะไรความอัลลอฮ์ขีดเส้นไว้
ครับ อันเรากำหนดไว้จริงๆเนี่ยตรงนี้ต้องยอมรับว่าเรากำหนดจริงๆ
จริง ถ้าเราช่วยใครเนี่ย
ครับ
เราช่วยคนอื่นเราไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย
ครับ
วันใดวันหนึ่งอัลลอฮ์จะตอบ
เมื่อเราเดือดร้อนแล้วความช่วยเหลือก็จะมาถึง
จะมาถึง
อือหือ
เขาบอกไปไหนบอก ไม่รู้
อืม
อยู่ที่ไหนไม่รู้เขาบอกอ้าวก็เล่าเขาฟัง
ครับ
เล่าให้คนครอบครัวอังกฤษให้ฟังพอเล่าปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาก็มาเลยชวน หิ้วกระเป๋าพาเดินพักหนึ่งขึ้นตึกเขาไปเลยอยู่7 ชั้นมีห้องนอนให้มีอาหารให้มีทุกอย่างให้หมดเลย
อืม เหมือนอยู่โรงแรมเลยว่าง่ายๆนะ
เหมือนอยู่โรงแรมรู้ไปรู้วันหลังเขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์
โอ้โห
คนฝรั่งคนอังกฤษนะครับ ก็จะพาคนเข้าบ้านเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ยากมาก
อือหือ
ยากมากๆเพราะเป็นวัฒนธรรมเขา
ครับ
คนไทยชอบพาเข้าไปบ้านไปโน่นนี่ดูน่าไว้ใจแต่ฝรั่งจะไม่
อืม
ถ้าไม่ใช่คนที่เขาไว้ใจหรือเขาสนิท
อืม ครับ
ไม่มี
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับเจอ ครอบครัวที่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราช่วยเหลือคนอื่นก่อน
อืม
นี่อัลลอฮ์ให้
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อคิดที่อยากจะบอกว่า6ปีหรือว่าในช่วงเวลาก่อนนั้นคือในชีวิตเนี่ยผูกพันอยู่กับเรื่องของการช่วยเหลือคนเจอคนแล้วก็เป็นบุคคลที่มีจิตใจที่อยากจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้ในภาษาอังกฤษที่บอกว่า give before take หรือว่า give and take เราให้เขาก่อน
คือครอบครัวพ่อแม่สอนนะครับ
ครับ
พ่อแม่สอนว่า ต้องอย่างนี้ต้องให้เขาไปช่วยเหลือคนอื่น
อืม ครับ ครับ
คือที่บ้านเราชอบช่วยเหลือคนอื่นอันนี้
หลังจากนั้น ชีวิตในอังกฤษก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เริ่มมีการเรียนมีการอะไรต่างๆอ๋อ
ดีขึ้นครับดีขึ้น ครอบครัวนี้ก็ไปหางานให้ไปทำงานโรงแรมไปล้างจานว่ากัน
ครับครับ
ก็ พอเรา
จนกระทั่งจบแล้วก็กลับมาเมืองไทย
ไปเรียนทางธุรกิจเรียนการ
อ๋อครับ
ดูแลธุรกิจการ
อยู่ที่นู่นก็เรียนเป็นหลักสูตร
หลักสูตรดิโปลมาปีหนึ่ง
ดิโปลมา อ๋อครับครับ
6 เดือนมีเรียนภาษาตั้ง 4 ปี
อืม
3 ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนเพื่อ
เป็นคล้ายๆกับอนุปริญญาง่ายๆนะอนุปริญญา
ถูกต้องครับ เราไปเรียนเราไม่มีวีซ่าเราวีซ่าจะได้มีวีซ่าตลอด
ครับ
นะครับแพงมาก จน
อืม
เอ้ยมันถึงเวลาจะกลับบ้านเลยล่ะ
6 ปีนะที่นู่น
6 ปีกว่าถึงเวลาจะกลับบ้าน
ครับ
ก็กลับ
อืม
มาถึงเมืองไทยมีตังค์อยู่ 1,400 บาท
แค่นั้นเองนะ
แค่นั้นเองครับ
โอ้โห
1,400 บาทถึงดอนเมืองแท็กซี่บอก350จากดอนเมืองมาสี่แยกบ้านแขก
ครับ ครับ
ก็ไม่ไหวแพง
อืม
นั่งสักคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้า3 บาทแล้วกันรถเมล์ ก็นั่งรถเมล์ก็ถึงบ้าน
อ๋อ ครับมาถึงกรุงเทพปั๊บ เริ่มอะไรชีวิตเริ่มยังไง
ถึง กรุงเทพ มันก็ต้องเริ่มว่าเราจะปรับตัวอย่างไรแล้วเอ๊ะทำไมคน
ครับ
สมัครงานส่งไปมีเปิดหนังสือพิมพ์เปิดสมัครงานโรงเรียน
เริ่มสมัครงานเลยใช่ไหม
บริษัทนายเลิศสมัครงานสมัครเยอะ มันก็ไม่รับนะเขาก็ไม่รับ
อืมครับ
แล้วเราสมัครทุกตำแหน่งอะเราไม่สนใจแล้วพอ
ครับ
สมัครงานจะกลับบ้านกลับปากพยูนแล้ว
อืม
เขานั่งรถไฟ ชั้นสอง นั่งรถคนนั่งข้างๆเราก็เป็นมุสลิมจากสิงคโปร์
เอาละครับคุณอนุวัฒน์ผมว่าประเด็นนี้วันนี้คุยไม่จบเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดมากสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวยกยอดไปสัปดาห์หน้าต่อท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับ
ครับ
ประวัติแล้วก็ความเป็นมาภูมิหลังเบื้องหลังความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆที่เราได้ฟังจากท่านประธานสถาบัน Smart Brain แห่งประเทศไทยคุณสวัสดิ์หรือว่าคุณอันวัฒน์มิตรอารีตรงนี้น่าจะเป็นข้อคิด เป็นมุมมองให้กับเยาวชนนะครับหรือว่าน้องๆในปัจจุบันที่กำลังมองหาช่องทางในการศึกษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องความอดทนนะครับเรื่องความบากบั่นมุมานะอุตสาหะและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือต้องมีที่ปรึกษาที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้คอยให้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการเรียนต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของคุณอันวาร์เนี่ยยังไม่จบในสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าเมื่อกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว เขาเริ่มธุรกิจเริ่มทำกิจการเริ่มประกอบอาชีพอะไรแล้วเขามาก้าวมาเป็น CEO หรือจะบอกว่าประธานสถาบัน Smart Brain ที่เป็นที่รู้จักและมีสาขาอยู่ในประเทศไทยรวมทั้งในต่างประเทศเนี่ยหลายน่าจะ10กว่าเป็นร้อยยังฮะตอนนี้
350
350 สาขาทั่วโลกแล้วในประเทศไทย350สาขา
ในประเทศไทย และ 14 ประเทศทั่วโลก
ต่างประเทศอีก14 สาขา 14 ประเทศทั่วโลกเอาละครับสำหรับวันนี้อิสลามสู่ความสำเร็จก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับขอขอบคุณมูลนิธิฮัมซะห์โรงเรียนศาสนุปถัมภ์คลองเคสมัสยิดอัลวาริสุนนะห์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการวันนี้คุณสวัสดิ์คุณอันวัฒน์วิรารีและผม Fairoz Yupensuk ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในตอนที่2ประกอบอาชีพแล้วเป็นประธานบริษัท Smart Brain ได้อย่างไรวันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
เด็กๆเนี่ยเราก็ให้ท่อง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 เพราะฉะนั้นเด็กของเราคือท่องเก่ง
อืม อืม
ท่องจำเก่งแต่ว่าการ
ครับ
create การพัฒนาการมองการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมี
การแก้ปัญหาในชีวิต
การแก้ปัญหาชีวิตมีปัญหาแก้ไม่ค่อยได้
ครับ
คือ Smart Brain เวลาเราสอนเนี่ย เราพยายามใส่เรื่องศาสนาเข้าไปด้วยถ้าเรียนคู่กันเนี่ยเราเป็นต่อนะ
อืม
มุสลิมเราเป็นต่อเลย
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เรียนตัว Smart Brain เราเรียนกุรอานอัลฮัมดุลิลละห์
ก็ได้ด้านเฉพาะกุรอานไปจริงๆแล้วมันควรจะไปทั้งสองทาง
อัลฮัมดุลิลละห์ได้กุรอาน ใช่ครับ
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah.